สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า M8540 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้สภาพดีมากค่ะ เป็นรถไล่เดิมๆเลยนะคะ และที่สำคัญชั่วโมงการใช้งานนะคะ 1,000 นิดๆเท่านั้นนะคะสำหรับ M8540 ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ 85 แรงม้าค่ะ รถสวยเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องกันค่ะ ลูกค้าสภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยเลื้อค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ สีตามสายเลสตามหัวน็อตนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานทุกจุดนะคะสำหรับ M8540 ตัวนี้นะคะ สภาพสวยนี่ค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าดูสภาพใกล้ๆกันได้เลยนะคะ สวยเดิมจากโรงงานนะคะ รถมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ตัวนี้ ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ 1,011 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้สภาพดีมากๆ มาดูสภาพห้องเกียร์กันบ้างนะคะ สภาพห้องเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่ค่ะ เกียร์เดิมคู่ตัวนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพดีมาก มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ สภาพสวย กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานค่ะ ยางหลังนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ดอกยังดีอยู่นะคะ ยังพอใช้งานได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ โอตานิคู่ตัวนะคะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูด้านหลังของรถบ้างนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ลูกค้าตามแขนยกนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะสำหรับ M8540 ตัวนี้นะคะรถเดิมคู่ตัวจากโรงงาน PTO ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะสำหรับ M8540 ตัวนี้น่าใช้นะคะ เครื่องไฮดรอลิกนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมผาน3ค่ะ เป็นผาน3ตาช้างนะคะ ใบเต็มนะคะ สีเดิมๆคู่ตัวนะคะ ยางสภาพดีทั้ง4เส้นนะคะ ยางหน้ายางหลังนะคะ สภาพดีทั้ง4เส้นพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้นะคะ ตัวนี้รถมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ และที่สำคัญเครื่องไฮดรอลิกนะคะ สมบูรณ์มากนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานค่ะ M8540 นะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 835,000 บาทนะคะ 835,000 บาทค่ะ พร้อมจะส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ โทร 0819136451 ค่ะ มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ 5,000 บาทนะคะสำหรับใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลย 5,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะจับจอง แต่ว่าไม่สะดวกมาดูรถนะคะ สามารถโอนจองได้นะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาท ในส่วนที่เหลือก็ส่งให้ฟรี แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ Kubota M8540 กันค่ะ เครื่องดีมากนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้น่าใช้มากๆค่ะ